สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับรายการยาจกรีวิว EP ที่ 13 แล้วนะครับ เรื่องที่ผมหยิบยกมาในวันนี้ก็คือเรื่อง จิเอริวุ่นนักรัก8เมตรครับก็เป็น เรื่องนี้ไม่ใช่ LC ใหม่ของพี่สยามนะแต่เป็นเรื่องที่ผมอ่านจากมังงะผ่านแล้วชอบก็เลยซื้อรูปเล่มมา เก็บไว้นะครับ เรื่องมันดีก็เลยอยากจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะ เดี๋ยวเรามาดู รูปเล่มภายนอกปกนอกปกในของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ก็ หน้าปกมีโทนเป็นสีชมพูสีม่วง หวานๆนี่ด้านหน้าครับ ด้านข้างเป็นวาตารุมิโตกาวะเป็นผู้เขียนนะครับ ด้านหลังครับโอ้ น่ารักมาก ราคา90 บาทครับ เหมาะสำหรับอายุ15 ปี comedy อันนี้ ecchi อีกแล้ว นะ แล้วก็ romance ครับ ใช้กระดาษ smooth ใบพัดปกติของพี่สยามเลยครับ ส่วนด้านในน่าจะไม่ต่างกันนะเดี๋ยวดูกัน ด้านในจะเป็น ชื่อเรื่องเลยครับแล้วก็เป็นโทนชมพูมีรูปหัวใจสีม่วงอะไรอย่างนี้ ด้านหลังเป็นสีม่วงคุมโทนเป็นม่วงชมพูนะ สวยดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวย่อๆของเรื่องนี้กันนะครับ ผมจะใช้วิธีการเกริ่นเหมือนเดิมเลยนะจะสปอยให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อ ไม่ลดอรรถรสในการอ่านของแต่ละคนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เปิดมาด้วยตัวละครที่มีชื่อว่ายูเมจิครับ ที่กำลังนั่งกลุ้มใจอยู่เลยเพราะเพื่อนที่นั่งข้างๆเขาครับตัวใหญ่มากๆซึ่งเขาก็คือคุณ จิเรอิครับ จิเรอิเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขานะครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้มาตั้งแต่ต้นนะ ตอนแรกเขาก็ยังเป็นคนตัวเล็กปกติเท่ากับพระเอกนี่แหละแต่ทำไมจู่ๆถึงตัวใหญ่ก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ จึงต้องมีกรมที่เข้ามาช่วยเหลือ คุณเจมิอินะครับ เพราะด้วยความที่ตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย การใช้ชีวิตประจำวันมันก็ต้องแตกต่างจากคนปกติใช่ไหมเพราะตัวใหญ่ขึ้นใช้ของร่วมกันก็ไม่ได้ ก็เลยมีกรมสนับสนุนสาวยักษ์ขึ้นมาครับซึ่งคุณจิริอิก็ไม่ชอบสักเท่าไหร่หรอก เพราะมันเขียนซะเด่นเลยตัวมันใหญ่ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงเขียนหมด ทุกอย่างจริงๆนะ รวมไปถึง ซับในด้วยซึ่งคุณเจริอิเขาก็ไม่ค่อยอาย ไม่รู้ว่าไม่อายหรือว่าซื่อหรือว่าอะไรกันแน่ พระเอกเราก็ต้องกลุ้มใจสิครับ ด้วยความหึงนะ หึงนะน่าจะหึงแหละ ก็เลยต้องไปคอยปกป้องคุณเจริอิตลอดว่าอย่าไอ้พวกโรคจิตพวกนี้ออกไปอย่ามายุ่งกับคุณเจริอิ อะไรประมาณนี้ ทั้งสองคนก็โชว์ความหวานกันนะ หวานกันมาก ดูขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยฉันไว้ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมา ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ เหมือนแอบชอบกันของแต่ละฝ่าย ซึ่งไม่อยากบอกกันหรือว่าไม่กล้าบอกกันเนาะ นี่ คุณเจริก็จะเขินแบบน่ารักมาก แบบหวานกันสุดๆ เรื่องราวของตอนที่1ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเรื่องที่เกริ่นนำได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ เพราะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องน้อยมาก ใช่ มันแค่เป็นการเกริ่นของตัว เรื่องนี้อยู่แล้วนะ มันก็เลยไม่ค่อยกระทบการสปอยสักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเรามา ฟังความรู้สึกเรื่องนี้ของผมกันนะครับ จริงๆบอกเลยว่าเรื่องนี้เหมือนเรื่องสั้นซะมากกว่านะครับ ที่มีเนื้อเรื่องแต่ละตอนเนี่ยน้อยมาก แต่ความหวานนี่มันสุดๆเลยนะ เหมือนจะมีสมมติผมขอยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่1พาไปกินไอติม ตอนที่2ก็จะพูดแค่ หัวข้อว่าวันนั้นไปกินไอติมมาแต่เรื่องต่อไปก็จะ เฟดออกจากเรื่องไอติมนะ ก็เหมือนแค่มาเรื่องเกี่ยวโยงว่าเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ใช่ ผมว่าใครอ่านเรื่องนี้แล้วไม่ยิ้มอ่ะ คือคุณต้องใจแข็งมากๆนะ เพราะเรื่องนี้มันเน้นที่ความหวานจริงๆครับ หวานน้ำตาล100 โล ทุกๆตอนจะมีความหวานของคู่นี้ตลอด ไม่น่าจะต้องเชียร์นะ ว่าคู่สองคนนี้เขาจะได้คู่กันหรือเปล่า ไม่น่าจะมีอะไรพลิกแล้วนะอาจารย์ คงไม่พลิกนะอาจารย์นะ แนะนำเลยครับ ใครชอบสาย love com ที่แบบเน้นหวานๆอ่านแบบ ให้ไหลไปกับน้ำเชื่อมที่ทั้งคู่เขาสร้างขึ้นมานะ น้ำเชื่อมไหลไปเลย ผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะมันหวานจริงๆ มันหวานแบบเราไม่ต้องคิดอะไรอะเราอ่านไป ยิ้ม มีฉากที่ทั้งคู่แบบเหมือน จะสารภาพรักกันหรือว่า เขินเขินกันแต่ก็ หักไปว่าคุณเจริเป็นคนขี้แกล้ง ไอ้พระเอกของเรายูเมจิก็เป็นคนแบบซื่อๆแบบก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้ใจเขาใจเราอะไรแบบเนี้ยก้ำกลืนปืนทน <laughs> ประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องนี้ มีฉากที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ของคุณจิริอิอยู่ด้วยนะ ซึ่งน่ารักมากเลย ชอบมาก เป็นสาวที่ตัวใหญ่แล้ว น่ารัก น่ารักมาก มันไม่ได้รู้สึกว่าเขาเรียกนะ มันไม่รู้สึกว่าคุณจิริตัวใหญ่นะ เหมือนรู้สึกว่า ยูมิจิตัวเล็กมากกว่า ถ้าใคร ชอบเรื่องนี้หรือว่าใครเคยอ่านเรื่องนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ผมว่าผมไม่ค่อยมีตัวเปรียบเทียบของสาย love com นะ เพราะเป็นคนที่อ่านสาย love com น้อยมาก เรื่องนี้ผมไปอ่านจาก มังงะพัดมาก็ชอบมากๆเลยจริงๆในมังงะพัดมันมีภาพสีด้วยนะ แต่ของพี่สยามเราไม่ได้มีเพราะราคาค่อนข้างที่จะถูกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถั่วๆกันไปปกติ คุณภาพของพี่สยามก็ยังปกติดีเหมือนเดิมนะ ไม่มีตำหนิอะไร ถ้าใครชอบสาย love com หาเรื่องอ่านสาย love com หวานๆที่เน้นหวานหวานนะ แนะนำเรื่องนี้จริงๆครับ ส่วนตัวนะ แนะนำเรื่องนี้ เดี๋ยวก็คงเป็นบรรทัดฐานของสาย love com ใน อนาคตนะครับ เรื่องนี้ผมขอให้คะแนนไว้ที่เอากลางๆจริงๆแล้ว เอาไว้ที่ 6 คะแนนครับ ทั้งตัว รูปเล่มตัวลายเส้นเนี่ย แค่มองก็รู้แล้วว่าน่ารักแล้วก็หวานแล้วเป็นสาย love com น่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวเปิดให้เร็วๆ น่ารัก เนื้อเรื่องก็ ถึงจะมีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวพันกันน้อย แต่ ก็สนุกครับ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า อะไรวะ มายังไงวะ อย่างเงี้ย มันยังมีเนื้อเรื่องที่ไปต่อเดินไปข้างหน้าได้ครับ เรื่องนี้ผมก็ขอไว้ที่ 6 คะแนนก่อนนะ ในอนาคตก็คงมีเรื่องที่มาเทียบเทียงกับเรื่องนี้ที่ผมชอบนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกผู้ชมทุกผู้ติดตามเลยครับ ที่แวะเวียนเข้ามา ในช่องของผมนะครับ จะสัญญาว่าจะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย